ไปที่ต่างประเทศผลการเลือกตั้งล่าสุดประเด็นที่ตามมา
บินได้สักทีแล้วตอนนี้
เดี๋ยวไล่กันไปทีละเรื่องเลยกันครับเดี๋ยวมันจะมีสงคราม
เอา
เศรษฐกิจรวมถึงมาเดี๋ยวมาคุยเรื่องนโยบายของทรัมป์ลงลึกกันอีก
ค่ะ
ครับ
เอาประเด็นแรกก่อนเลยที่เรื่องสงครามก่อนแล้วกันเรื่องนี้น่าจะเนี่ยคือถ้าทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีหลายคนเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยเปิดทางให้อิสราเอลทำสงครามกับอิหร่านเต็มรูปแบบแน่นอน
ไม่ สามารถสรุปอย่างนั้นได้เพราะว่าอิสราเอลเนี่ยทำสงครามและขยายสงคราม
อืม
จากกาซาไปสู่เลบานอน
ครับ
และสู่อิหร่านเนี่ยภายใต้รัฐบาลไบเดนนะ
อืม
ภายใต้รัฐบาลไบเดน เพราะนั้นเรายังพูดไม่ได้ว่าทรัมป์เนี่ยจะยิ่งทำให้มันหนักกว่านั้นหรือลดลงมา แต่ทรัมป์เนี่ยผมประเมินอย่างนี้เป็นความเห็นส่วนตัวซึ่งหลายท่านอาจจะไม่เห็นด้วยทรัมป์ตอนเป็นประธานาธิบดีเนี่ยทำเรื่องใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือว่าประกาศให้นครเยรูซาเล็ม เป็นเมืองหลวงของอิสราเอลแทนที่เป็นเทลอาวีฟ
อืม
แทนที่เป็นนครเยรูซาเล็มก็เป็นกรุงเยรูซาเล็ม แล้วสถานทูตสหรัฐก็ย้ายไปอยู่เลยที่เยรูซาเล็ม ก็มีหลายประเทศย้ายตามแต่หลายประเทศก็ไม่ยอมย้ายตามโดยเฉพาะกลุ่มอาหรับและประเทศมุสลิมโลกก็จะต่อต้านเรื่องนี้มากเพราะว่าเยรูซาเล็มเป็นจุดเริ่มต้น ของทั้งสองศาสนา เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นเรื่องที่ทรัมป์ทำแล้วก็อื้อฉาวมากในยุคนั้น
อืม
ถามว่าความหมายมันคืออะไรความหมายมันก็คือมองว่าหนึ่งทรัมป์เนี่ยต้องการจะทำเหมือนกับมหาอำนาจสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่1และ2ก็ได้ คือวางกฎเกณฑ์และเขียนแผนที่ในตะวันออกกลางเพื่อจะมันวุ่นวายไม่รู้จบและตัวจะได้กลับเข้ามาดูดทรัพยากร
อืม
ใช้ได้ในอนาคต
ครับ
แต่คนที่คิดอย่างนี้มันเหมือนกับมองย้อนหลังมากไปตอนนั้นก็ยังไม่มีใครรู้ว่าน้ำมันหรือ
อืม
reserve มันจะมีมากน้อยแค่ไหนไอ้ตอนที่เขาขีดแผนที่ในทรายกันนะ กับอันที่สองก็คือมีการมองว่าซึ่งที่ผมเห็นด้วยก็คือทรัมป์ต้องการจะทำเยรูซาเล็มเนี่ยเหมือนกับเป็นของขวัญใหญ่ให้กับอิสราเอล แล้วที่เหลือว่ากันต่อไปเอง นะครับ
ค่ะ
อิสราเอลเนี่ย ต้องจำอีกเรื่องหนึ่งด้วยว่า ตอนที่เปิดสงครามในกาซากับฮามาสเนี่ยแล้วก็อิหร่านเบื้องหลังเนี่ย อิสราเอลกำลังทำสงครามกับตัวเอง ประชาชนเป็นหมื่นๆเลยหรือบางทีเป็นแสนด้วยซ้ำเดินขบวนต่อต้านนายกรัฐมนตรี เบนจามินเนทันยาฮูในข้อหาคอร์รัปชัน ปรากฏว่าก็มีการทำอะไรคือเรียกว่าสู้กันหลายยกมากแรงมาแรงไปแรงมาแรงไปเป็นหลายปี แล้วพอเกิดสงครามขึ้นมาฝ่ายเสรีนิยมก็เลยถอยหลัง
ค่ะ
เพราะความคิดเรื่องการรักษาชาติมันสูงกว่าเกือบจะเรียกว่าฮามาสเนี่ยเข้ามาช่วยเนทันยาฮู ให้อยู่ในตำแหน่งได้ ตรงนี้พูดขึ้นมาเพื่ออะไรพูดขึ้นมาเพื่อจะบอกว่าเนทันยาฮูเนี่ย เขามีแรงดลใจที่ทำสงครามเนี่ยมากกว่าสหรัฐอีกนะ
อืมครับ
เพราะสงครามนั้นไม่ค่อยอยู่ในอำนาจได้ และไม่ต้องไปอยู่ในตารางอย่างที่อาจจะเป็นตามคดี เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมกำลังสงสัยว่าเนทันยาฮูหรือรัฐบาลอิสราเอลเนี่ยน่าจะมีแรงดลใจในการทำสงครามมากกว่ารัฐบาลสหรัฐ ซึ่งไม่ต้องการเห็นปัญหานี้ขยายตัวออกไป ถามว่าเรื่องอาวุธยังสำคัญไม่สำคัญ แต่อาวุธตอนนี้เนี่ยเชื่อไหมครับว่ามันกระจายไปทั่วโลกมากแล้วนะ อย่าว่าแต่ประเทศอย่างฝรั่งเศสอังกฤษ อย่างแอฟริกาใต้ก็เริ่มขายอาวุธออสเตรเลียก็ขายอาวุธ อินเดียก็ขายอาวุธปากีสถานก็ขายอาวุธจีนก็ขายอาวุธ เพราะนั้นมันไม่ได้แปลว่าสงครามเกิดขึ้นแล้วเขาจะซื้อของอเมริกันเท่านั้น
อืม
ค่ะ
เพราะนั้นมันไม่ใช่เป็นผลประโยชน์เหมือนกับสมัยสงครามเย็น
อืม
ค่ะ ก็
ฝั่งยูเครนบ้างล่ะครับยูเครนนี่น่าจะถือว่าเป็นข่าวร้ายนะที่ทรัมป์ชนะ
ครับ ข่าวร้ายข่าวร้ายเพราะทรัมป์เนี่ยมีปัญหากับยูเครนในสองระดับเลย
<laughs> ครับ
ระดับนโยบายเนี่ยเขามีปัญหาว่ายูเครนไม่ใช่เรื่องสำคัญ
อืม
อันนี้พูดแค่นี้แล้วกัน
ค่ะ
ส่วนระดับส่วนตัวคือทรัมป์เคยถูกกล่าวหาว่าไปมีส่วนเกี่ยวพันกับการแทรกแซง
อืม
นะครับเรื่องการให้เงินช่วยเหลือยูเครนและทรัมป์ก็กล่าวหากลับมากับไบเดนแล้วก็ลูกชายก็คือฮันเตอร์ไบเดนในตอนนั้นที่ยังจำได้นะโยนกันไปโยนกันมา
ครับ อืม
ผมคิดว่าสำหรับผู้นำทั้งเดโมแครตและ ริพับลิกันเนี่ยเขาไม่อยากได้ยินเรื่องยูเครนอีกเลย
ครับ
คือบอบช้ำทั้งคู่
อืม
ต้องการให้ยูเครนกลายเป็นเรื่องที่จบลงไปซึ่งจบไปก็แปลว่าต้องแพ้รัสเซีย
อืม
เพราะตอนนี้ก็เขมือบก็ไป ถึงเกือบครึ่งละ
ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญก็คือว่าทรัมป์จะปล่อยให้ยูเครนเนี่ยกลายเป็นเครื่องพลีบวงสรวง ให้กับรัสเซียเนี่ยในเวลานานเท่าไหร่
อืม
ยุโรปหมดความสามารถที่จะช่วย
ครับ
คลังอาวุธหมดละต้องเอาตังค์จากสหรัฐไปซื้ออาวุธที่อื่นมาช่วยยูเครนนี่นานมาแล้วนะประมาณปีกว่ามาแล้ว
ครับ อืม
และที่สำคัญคือได้ยินข่าวเปล่าว่ารัฐบาลเยอรมันกำลังถังแตกรัฐบาลล่ม
อืม
ตอนนี้รัฐบาลผสมสลายแล้วนะปลดรัฐมนตรีคลังแล้วซึ่งเป็นผู้นำพรรคอีกพรรคหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แล้วนายกรัฐมนตรีโชลส์เนี่ยกำลังจะเสนออภิปรายไม่ไว้วางใจในรัฐบาลเพื่อจะเช็คเสียงข้างมากว่ายังอยู่หรือเปล่า
อืม
เยอรมันคือกล่องดวงใจของระบบเศรษฐกิจยุโรปของสหภาพยุโรป
ครับ
คนอื่นก็ไม่ได้รวยหรอกแต่เยอรมันอยู่ได้เนี่ยเป็นพูดง่ายๆคือเป็นกระแสหลักอ่ะเป็นตัวหลักอ่ะ
อืม
ขณะนี้เยอรมันกำลังมีวิกฤตเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเยอรมันมีวิกฤตเองพาให้ยุโรปอื่นไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ สหรัฐไม่สนใจยูเครน
อืม
ก็ไม่ต้องคำนวณกันมากมั้งว่าจะเหลืออะไร
ค่ะค่ะ
แต่ว่าฝั่งอย่างฝั่งรัสเซียเองเนี่ยอะล่าสุดเนี่ยปูตินเขาแสดงความยินดีกับทรัมป์แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยมีนักข่าวไปถามปูตินว่า
ครับ
อยากให้ใครเป็นประธานาธิบดีเขากลับตอบว่าอยากให้ไบเดนหรือว่าแฮร์ริสแต่จริงๆแบบถ้าเอาความสัมพันธ์กันเนี่ย
ครับ
รัสเซียเองก็ถูกกล่าวหาว่าแทรกแซงการเลือกตั้งตั้งแต่ตอนนั้นมาจนล่าสุดเนี่ยที่มาบอกว่าอยากจะพูดคุยกับทรัมป์ แบบนี้มันจะเป็นยังไงต่อครับ
ปูตินเล่นละครไม่เป็นเหรอ ใช่ไหมเรายังเล่นเป็นเลย ในเมื่อเชียร์ทรัมป์เราก็ชอบแฮร์ริสเหมือนกัน
ครับ
มันยากตรงไหนอะ
อืม
ใช่ไหมแล้วในขณะซึ่งทรัมป์ก็รู้จักกันดีอยู่แล้วมีความผูกพันกันแน่นก็พูดให้มัน
อืม
ให้มันกระจายไปอย่างนั้นให้มันงงกันเล่นนะ
ค่ะ
เพราะนั้นผมไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงจังอะไรนะครับแต่แน่นอนว่ารัสเซียเนี่ยเขาก็ย่อมอยู่ในจุดยืนที่เหมือนกับทุกชาติคือว่าใครขึ้นมาเขาต้องทำงานด้วยได้
ครับ อื
ทั้งนั้นแหละ
ม
เพราะเป็นเรื่องผลประโยชน์แห่งชาติไม่ใช่ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แต่ยูเครนเนี่ยผมเห็นใจจริงๆเพราะว่า ยูเครน ไม่ได้ผิด
ครับ
ที่เกิดสงครามคราวนี้ แล้วก็เอาทรัพยากรแห่งชาติเกือบจะล่วงหน้าไปไม่รู้กี่ปีละ
อืม
เพราะต้องไปสัญญาจะใช้คืนเขาในอนาคตกับคนที่ช่วยทุกวันนี้
ค่ะ
ไปอีกหลายสิบปีข้างหน้าคือเรียกว่าอยู่กลับมามีเอกราชก็เหมือนไม่เป็นประเทศอะ
อืม
เกือบจะกลายเป็นร่างทรง
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่า มันมีความน่าอาภัพอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่า มันไม่มีใครสนใจละ ทุกคนพยายามจะเขาเรียกว่า move on คือย้ายไปสนใจเรื่องอื่นละเพราะนั้นยูเครนเนี่ยผมคิดว่ารอดยาก
ครับ
ยกเว้นปูติน จะเล่นเกมพัฒนาภาพลักษณ์ตัวเองคือเป็นคนเล่นเกมตัดสินใจแทนว่ายูเครนยังไม่ต้องตาย
อืม
ซึ่งอาจจะเล่นได้ก็ได้เพราะเขารู้ว่ามันอยู่ในมือเขาแล้วเต็มที่
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็เราทำความรู้จักกับทรัมป์ก็พอสมควรมากแล้วนะคะพี่เอกสำหรับว่าที่ประธานาธิบดีใช่ไหมคะ
ครับ
ในส่วนของ รองค่ะ JD Vance เอ๊ะเราจะต้องได้ขอ
แม่ เรื่องนี้ขอเล่าสั้นๆและยกยอดไปคราวต่อๆไป
ครับ
สำคัญมากเอาประโยคหลักก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวให้ดูมีภาพเขาด้วยใช่ท่านนี้ใช่ไหมคะ
นี่คนนี้แหละครับ
ที่เขาบอกว่าทรัมป์
ค่ะ
J.D.
เนี่ยเป็นฮิตเลอร์ของอเมริกาเขา
Vance ครับ
เออเออ
เคยพูดคำนี้เลยแต่ตอนนี้มาเป็นมือขวาของทรัมป์ไปแล้ว
เอางี้ดีกว่าว่าถ้ามีคนกล่าวหาว่าทรัมป์เป็นฮิตเลอร์สมมุตินะ
ครับ
ค่ะ
J.D. Vance เป็นพ่อฮิตเลอร์นะ
<laughs> อย่างนั้นเลย
คืองี้ J.D. Vance เนี่ยขึ้นมาจากพื้นฐานของการเป็นอเมริกันที่ยากจน
ครับอืม
ในภาษาการเมืองอเมริกันเขาเรียกว่าอเมริกันที่ถูกลืม
อืม
forgotten American หรือว่า silent majority เสียงข้างมากที่เขาเงียบอยู่ ในอเมริกาต้องนึกภาพอย่างนี้นะครับรอบๆอเมริกาที่เขาเรียกว่าตามชายฝั่งเนี่ย coastal อเมริกาเนี่ยฝั่ง Eastern นะครับก็อย่างนิวยอร์กคอนเนคติคัตดีซีอะไรพวกนี้กับด้านตะวันตกก็เช่นโอเรกอน วอชิงตันแคลิฟอร์เนียเหล่านี้
ค่ะ
นี่คือที่ที่เรามองเห็นความหลากหลายของอเมริกันไม่ว่าจะเป็นสีผิวศาสนามากที่สุดแต่ถ้าหากเข้ามาอยู่ตรงใจกลางประเทศแล้วเราจะพบว่าอเมริกันยังเป็นประเทศขาวอยู่มาก
ครับ
เป็นประเทศที่เรียกว่า WASP คือทั้ง White แล้วก็เป็น Anglo-Saxon คือสืบเชื้อสายมาทางฝั่งยุโรปโดยเฉพาะอังกฤษ เป็น S คือโทษครับเป็น P คือ Protestant นะ WASP ซึ่งบางครั้งแปลว่าตัวต่อเนี่ยจริงๆมันเป็นคำย่อของการที่คนกลุ่มหนึ่งอธิบายตัวเองว่านี่คืออเมริกันแท้
อืม
นี่คืออเมริกันแท้ซึ่งทุกวันนี้ก็ต้องเถียงว่าอะไรแท้ละเพราะว่าหน้าตาอเมริกันก็เปลี่ยนไปเยอะ
ครับ
ประเด็นคือว่า J.D. Vance เนี่ยจากการที่มาจากอเมริกันที่ถูกลืมแล้วมาจากกลุ่ม WASP เนี่ย เขาเขียนหนังสืออธิบายถึงความยากจนเขาในวัยเด็กกลายเป็น bestseller ชนิดที่เขาเองก็บอกว่าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคือพูดง่ายๆเอาสั้นๆ J.D. Vance กลายเป็นผู้นำขบวนการและกลายเป็นฮีโร่ของคนจนอเมริกันที่ถูกลืม
อืม
และต้องการจะกู้อำนาจคืนฟื้นอำนาจคืนโดยผ่านทรัมป์
ครับ
ดูอายุก่อน ทรัมป์ 78 เจดีแวนซ์
40 ปีใช่ไหมตอนนี้ ครับ
40 ห่างกัน38ปี
อุ้ย อืม
อืม
38 ปีเนี่ยสองรุ่นได้นะ
อืม
นี่ไม่ใช่พ่อลูกนะนี่ลุงหลานเลยนะ
ค่ะ
ครับ
อาจจะไม่ถึงกับปู่หลานนะแต่ว่าลุงหลานได้เลย
ลุงหลาน
ทรัมป์เนี่ย เขากำลังวาง สะพานไปสู่ข้างหน้า
อืม
ในเรื่องของการกู้ ภาพเดิมหรือภาพจำเดิมว่าอเมริกาเป็นของประเทศผิวขาว
อืม
ฮิลลารีคลินตันเคยอธิบายทรัมป์เอาไว้แบบถึงกึ๋นเลยนะ เขาเป็นคู่แข่งกันใช่ไหมครับ
ครับ
วันที่ทรัมป์ชนะเลือกตั้งแล้วก็กล่าวปราศัยรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อปีโน้นเนี่ย ฮิลลารีคลินตันมาวิจารณ์ทีหลังบอกว่าที่ได้ยินทั้งหมดเนี่ยก็คือ คำ ครวญคร่ำของ อเมริกัน ฝ่ายขวาจัด ผู้สูญเสียสถานภาพไป คือพูดง่ายๆก็คือว่านี่ไม่ใช่การพูดถึงอเมริกาทั้งหมดละ
ครับ
เพราะอเมริกาในทางฝั่งเดโมแครตก็ภูมิใจว่าเป็น melting pot คือเป็นหม้อที่หลอมรวมทุกชาติเข้าด้วยกัน
ค่ะ
แต่ว่าทางนี้เกิดความรู้สึกว่าผิวขาวจะต่ำกว่าผิวน้ำตาลหรือผิวเหลืองซะละ
อืม อืม
อย่านึกนะครับว่าการที่จีนกำลังจะผงาดเหนือสหรัฐเนี่ยมันเป็นเรื่องเศรษฐกิจเท่านั้นมันเป็นเรื่องจิตใจคนด้วยนะ พูดได้ง่ายคือฝรั่งกำลังจะกลายเป็นประชาชนอันดับสองในโลกเนี่ย
ครับ
ฝรั่งที่เราพูดถึงกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็ก
อืม
เพราะคนไทยเองเราก็งงอยู่เห็นฝรั่งปั๊บผิวขาวเราก็ยกมือบูชาหมดไม่ว่าจะฝรั่งขี้นกหรือฝรั่งดีก็ตามเห็นผิวขาวก็ใช้ได้หรือเห็นผิวดำก็ดูถูกไว้ก่อน เราเองก็ต้องมาปรับความคิดเราเองว่าอะไรคือคำว่า คน
อืม
ซึ่งไม่ได้แปลว่าจะต้องผิวสีนี้ผิวสีนั้นนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
เจดีแวนส์เนี่ยผมเชื่อว่าจะกลายเป็นผู้นำกระบวนการใหม่
อืม
แต่ต้องดูฝีมือด้วย
ครับ
ถ้าอย่างนั้นรองประธานาธิบดีไปทำเฟอะฟะมากสร้างเรื่องอื้อฉาวมากอนาคตก็สั้นจูใช่ไหม เขา
อืม
40อายุมากกว่านายกเราแค่3 ปีนะ
ครับ
ก็คล้ายกันของบ้านเรา
แต่ถ้าพูดถึงวีรกรรมของแวนซ์ก่อนที่เขาจะมาปกป้องทรัมป์ได้เนี่ยแน่นอน digital footprint มันเยอะมากวลีหรือวาทกรรมที่เขาพูดถึงจนวันเนี้ยตั้งแต่ปี
ครับ
2016 ตอนนั้นที่ด่าตอนนี้มาปกป้องภาพของการที่ความน่าเชื่อถือหรือว่าความไว้วางใจจากทรัมป์เองเนี่ย
ครับ
คนอเมริกาเขามองยังไงพี่เอกคิดว่ายังไง
เอางี้ง่ายๆสมการง่ายเลยทรัมป์เลือกแวนซ์ได้ใช่ไหมแวนซ์เลือกทรัมป์ไม่ได้
อ
อืม
ถูกไหมื เอาแค่นี้ก่อน
ม
ก็แปลว่าทรัมป์เลือกแวนซ์
อืม
ทำไมถึงเลือกแวนซ์ทั้งที่เคยขบกัดกันมาก่อน ก็แสดงเขามองอะไรไกลกว่าแวนซ์ละ
อืม
เขาเข้าใจว่าเด็กอายุ30กว่า40ก็ยังเฟื่อฟ้าอยู่อะ ไม่ว่าจะใครที่ไหนในโลกอะนะ
เข้าใจธรรมชาติตรงนั้นใช่ไหม
เพราะเราก็เฟื่อฟ้ามาก่อน
ครับ
ก็ถึงมีสำนวนกันบอกว่าชีวิตเริ่มต้นอายุ40
อืม
เพราะบางคนก็ถือว่าอย่างนั้นว่า40ถึงจะเริ่มเฟื่อฟ้าน้อยลง
เรายังไม่เริ่มเนาะ
ยังไม่เริ่มยังถือว่าเด็กมากเลยนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อ๋อถือเป็นคำชมใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
คือประเด็นมันอยู่ตรงอย่างนี้ครับว่าทรัมป์เลือกแวนซ์เนี่ย ยังไม่มีใครรู้ว่าความชัดเจนคืออะไร
อืม
แต่ถ้าอ่านสิ่งที่แวนซ์ได้เขียนมาตลอดโดยเฉพาะหนังสือเล่มดังเขามากคือ Hillbilly
อืม
Elegy ซึ่งถ้าสนใจเดี๋ยวคราวหน้ามาให้ดู
ครับ
ค่ะ
เป็นหนังสือเล่าประวัติตัวเอง และเล่าถึงความยากจนว่าเวลาอเมริกันจนมันจนยังไง ซึ่งเราไม่เคยรู้นะเราเรื่องอเมริกันรวยอยู่เรื่อยฝรั่งรวยอยู่เรื่อย ปรากฏว่ามันไปแทงใจดำของคนจนอเมริกันบอกขอบคุณอยากมีใครสักคนที่เล่าตรงนี้ และเล่าในวันที่ยังมีความหวังอยู่ว่าจะพลิกสถานการณ์ได้ให้ตัวเองยังคงเป็น ชนชั้นนำ ในสังคมอเมริกันต่อไป ซึ่งทรัมป์เนี่ยเสนอเรื่องนี้เต็มที่ America First America Great อเมริกาอะไรความจริงก็คือในใจทรัมป์ก็จะพูด White American First
อืม
พูดได้ไง
ค่ะค่ะ
อืม
อย่างวันนี้เองนะคะประเด็นที่เป็นข่าวออกมาคือไบเดนเนี่ยเขาให้คำมั่นเปลี่ยนผ่านอำนาจโดยสันติ
ครับ
ส่วนทรัมป์เองก็เริ่มประกาศชื่อทีมงานแล้วนะคะก็เรียกว่า
ใช่ใช่
หลังจากชัยชนะที่ถล่มทลายของโดนัลด์ทรัมป์นะคะท่านผู้ชมปรากฏว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจากเดโมแครตเขาก็ออกมาให้คำมั่นเมื่อวานนี้ค่ะพี่เอกว่าการถ่ายโอนอำนาจให้กับทรัมป์จะเป็นไปอย่างสันติส่วนทรัมป์ก็แสดงเจตนาที่จะละทิ้งนโยบายของไบเดนคือเขาบอกกับสื่อนะคะว่าเขาจะพูดคุยกับวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียค่ะ
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยปูตินเขาก็ชื่นชมทรัมป์ด้วยนะคะว่าเป็นคนที่กล้าหาญดูจากวิธีที่จัดการตัวเองหลังจากเผชิญกับการพยายามลอบสังหารในการรณรงค์หาเสียงเมื่อเดือนกรกฎาคมแล้วบอกเขา
ยังชูหมัด
ใช่ค่ะแล้วบอกว่าพร้อมที่จะหารือกับปูตินแล้วก็ทรัมป์เขาก็ให้สัมภาษณ์กับ
ฮะ
NBC News ว่าเขาไม่ได้คุยกับปูตินนับตั้งแต่ได้รับชัยชนะแต่ผมคิดว่าเราจะคุยกันนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าวันพฤหัสทรัมป์แต่งตั้งซูซี่ไว้ผู้จัดการฝ่ายรณรงค์หาเสียงเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวแล้วก็เป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งสำคัญนี้แล้วก็เป็นการแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆเป็นครั้งแรกในรัฐบาลชุดใหม่
อันนี้สำคัญมาก
ของเขา ค่ะ
ขอแทรกตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ค่ะพี่ต่อได้เลยค่ะ
ซูซี่ไวลส์
ค่ะ
นะเป็นหนึ่งใน ผู้จัดการหาเสียงเขามีผู้จัดการร่วมเป็น
อืม
co-chair คนหนึ่งในนั้นก็คือซูซี่ไวลส์
ค่ะ
ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้า คณะเจ้าหน้าที่บริหารประจำทำเนียบขาวหรือประจำประธานาธิบดี ถ้าเทียบกับของเราก็คล้ายๆกับเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
อ๋อ
ครับ
แต่สำคัญกว่าเยอะ คำว่าสำคัญอาจจะไม่เป็นคำที่ไม่ถูกต้องเพราะเราก็สำคัญแต่ใหญ่กว่าเยอะในเชิงขอบเขตความรับผิดชอบ
อืม
เพราะคำว่า Chief of Staff เนี่ยคืออย่างนี้ครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะว่าในทำเนียบขาวเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ มันก็มีคนอยู่ประมาณสัก 200-300 คนที่ทำงานอยู่ในทำเนียบขาว
ค่ะ
แต่แน่นอนมี Executive Building มีคนอีกเยอะแยะคือทั้งรัฐบาลมีคนเป็นล้าน
อืม
แต่เฉพาะตรงรอบประธานาธิบดีมีคน 200-300 คน กลุ่มนี้คือกลุ่มที่อยู่ภายใต้ Chief of Staff ก็คือหัวหน้าสำนักงานถามว่าดูแลคนแค่ 200-300 คนน่ะอธิบดีเราดูแลคนเป็นหมื่นน่ะบางทีเป็นแสนน่ะไม่ใหญ่กว่าเลย
ค่ะ
เพราะว่าหน้าที่ของเขาก็คือการนำเอาคำสั่งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยไปใส่ในช่องต่างๆเพื่อนำมาสู่การปฏิบัติเขาเป็นข้อต่อ
ครับ
เขาเป็นเกตเวย์ เขาเป็นนายประตูเป็นนางประตู
อื
พูดง่ายๆว่านี่คือคนที่ทำให้ประธานาธิบดีสหรัฐใช้อำนาจได้
ครับ
อืม
เป็นอวัยวะชิ้นหนึ่งได้จะพูด
อืม
ในการใช้อำนาจของประธานาธิบดี
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น Chief of Staff เนี่ยมีความสำคัญมากครับ ซูซี่วาลเนี่ยผมไม่รู้จักมาก่อนเลยเคยเห็นหน้าสองสามหนในระหว่างหาเสียง
เห็นบอกเป็นชาวฟลอริดาวัย 67 ปีแล้วก็เข้มแข็งฉลาดสร้างสรรค์แล้วก็เป็นคนที่ได้รับความชื่นชมเคารพนับถือทั่วโลกด้วยค่ะ
ครับ โอ้แน่นอน อ่ะพูดง่ายๆแล้วกันเอาให้สั้นๆเดี๋ยวยากใหญ่กว่ารัฐมนตรี
อืม
อืมอืม
ใหญ่กว่ารัฐมนตรี
อืมอีกสักคำถาม
ค่ะค่ะ
รัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมว่าใหญ่แค่ไหนเนี่ยต้องมานั่งรอหน้าห้องนะ
เนี่ยพี่ครับ อืมครับ
แล้ว Chief Staff เรียกเขาแบบโอเคจะให้พบประธานาธิบดีตอนนี้ตอนนั้น
ค่ะอืม
อืมอันนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับบ้านเราคืออย่างทรัมป์เนี่ยเขาประกาศชัดเจนเรื่องของกำแพงเศรษฐกิจที่บอกว่าประเทศไหนที่เกินดุลใส่เขาเนี่ยเขาจะตั้งกำแพงแน่นอนซึ่งบ้านเราเองไทยเองเนี่ยยังเกินดุลกับสหรัฐอยู่
ครับ ครับ ใช่ 40,000 ล้านเหรียญ
เรา จะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างหรือรัฐบาลเองจะต้องรับมือกับตรงนี้ยังไงหากโดนกำแพงเนี่ยครับ
ก็นี่ไงครับ อย่าเพิ่งไปห่วงเรื่อง ภาษีจะขึ้นจะลงห่วงว่ามีทีมจะคุยยัง
อืม <laughs> ดีกว่าใช่ไหมครับ
มีทีมจะคุยยังตั้งทีมก่อนเลย
ครับ
แล้วเอาทีมที่ไปล็อบบี้แต่แรก
อืม
เดี๋ยวผมเนี่ยผมจะตั้งพรุ่งนี้เลย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปมามะรืนนี้เลยแล้วไปพบเลยเขาตั้งใครไปประกบทีละคนทีละคนทีละคน
อืม อืม
เออเออ
ถ้าหากเขาจะเคลียร์ออกเนี่ยให้เคลียร์เราสุดท้ายได้ไหม
<laughs> แต่ว่า
มันเจรจาได้หมดนะคนอเมริกันนะอย่าช้ากันแล้ว
ครับ
ค่ะ
กัน
อืม
อย่ารออุจจาระตกใส่กระบาล ไปก่อน
โอเคชัดเจน
อันนี้พี่เอกพูดตรงมากนะคะเมื่อกี้อีกหนึ่งคนสำคัญอันนี้ใครๆก็ต้องรู้จักอีลอน มัสก์ มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกอาจได้รับผิดชอบงานตรวจสอบการใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองของรัฐบาลหลังจากผู้บริหาร
อ่าฮะ
SpaceX Tesla และ X เนี่ยเขามีท่าทีสนับสนุนทรัมป์อย่างเต็มที่
เขาเคยเป็นไม่เบื่อไม่เมากันมาก่อน
ค่ะ
นะ เขาเคยเรียกทรัมป์ว่าตาแก่ขี้โม้ทรัมป์ก็บอกว่าไอ้หนุ่มไร้เดียงสาก็ด่ากันสักพักหนึ่งแต่สุดท้ายต้องเข้ามารวมกันคืออย่างนี้ผมคิดว่าอย่างนี้ครับผมเดาใจนะอันนี้นะ
ค่ะ
อาจจะไม่ถูกนะผมคิดว่าทรัมป์จะตั้งอีลอน มัสก์เนี่ยเป็นประธานคณะทำงานพิเศษ เช่นเกี่ยวกับเรื่อง deregulation คือการลดกฎเกณฑ์
อืม
ราชการเนี่ยชอบกฎหมายชอบกฎเกณฑ์ชอบตั้งคณะกรรมการ เป็นเต็มเลยอย่างกับผักผลไม้เลย บ้านเราก็เหมือนกัน
อืม
แล้วพอหมดภารกิจแล้วก็ไม่ยกเลิกเลยนะ ตั้งกันอยู่เต็มเลยนั่งขี่นั่งคร่อมอยู่เต็มหมดเลย
ครับ
ค่ะ
มันต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ไป ขจัดสิ่งเหล่านี้เหมือนเลือกของที่ไม่ใช้ทิ้งจากห้องซะบ้างอ่ะ
อืม อืม
นั่นไม่งั้นมันกลายเป็นดงผมไม่อยากใช้คำที่รุนแรงกว่านั้นเพราะว่าทุกคนก็มีประโยชน์
ครับ อืม
แต่ประโยชน์มันมีประโยชน์ในช่วงหนึ่งแล้วเมื่อหมดแล้วก็ต้องกลับไปทำงานอื่นกันต่อไป
ค่ะ
ผมคิดว่าอีลอน มัสก์จะได้ดูแลเรื่องนี้กลับมาที่สองคือได้ดูแลเรื่องของการ ใช้งบประมาณให้มีประสิทธิภาพ เพราะอย่าลืมอีลอน มัสก์เนี่ยเขาดังล่าสุดมาจากเรื่อง การที่เอาท่อนล่างของจรวดกลับมาใช้ใหม่ได้ถูกไหม
อืม
อ๋อ
นั่นก็แปลว่า
SpaceX อืม
ของ SpaceX เขาก็รู้เลยว่าวิธีการที่จะควบคุมต้นทุนเนี่ยอยู่ตรงไหน
อืม
อื
ทรัมป์กำลังทำสองอย่างพร้อมกัน คือจะประกาศสงครามการค้ากับคู่ค้าที่เขาว่าไม่เป็นธรรม
ครับ
ขณะเดียวกันเขาเริ่มไขน็อตตัวเอง ขันน็อตตัวเอง
อืม อืม
แต่ว่าตรงนี้แหละจะทำทันหรือเปล่าถ้าทำไม่ทันเนี่ยทรัมป์จะพาสหรัฐซวยเอง
ค่ะค่ะค่ะก็ประเด็นประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยว
อืม
พี่เอกเนี่ยให้เกียรติเรามาทุกสัปดาห์อยู่แล้วก็คงจะได้คุยเรื่องต่างประเทศกันต่อเนาะแต่ว่าเดี๋ยวขอปิดท้ายที่ประเทศไทยบ้านเราหน่อย
ครับ ครับ
มีข่าวดีด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่คุยกันไป
อืม
รัฐมนตรีพิชัยนริพพันธ์
ครับ
ก็คือในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยนะคะว่าเรื่องการขับเคลื่อนมาตรการเร่งด่วนนะคะก็มีการ
อืม ครับ
เรียกทูตนะคะทูตพาณิชย์ ถกทูตพาณิชย์ทั่วโลกรับมือกรณีของทรัมป์ค่ะ
อันนี้ก็เริ่มต้นได้เลย
นั่งประธานที่ปรึกษาสหรัฐ
แต่ นี้เป็นความเห็นทางฝั่งราชการ
ค่ะ
เราต้องมีความเห็นทางฝั่งเอกชนทางฝั่งผู้ประกอบการ
อืม ค่ะ
ที่สำคัญคือนี่คือการทำงานของราชการซึ่งจำเป็น
ค่ะ
ผมกำลังพูดถึงล็อบบี้ยิสต์
อ๋อ
เราต้องล็อบบี้เรื่องนี้ ถ้าไม่ล็อบบี้แล้วก็เจ๊ง
ค่ะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่าคะพี่เอก
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วต้องใช้ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลประกอบในการเจรจาต้องทำครับแต่ว่าสหรัฐอเมริกามีลักษณะพิเศษ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี อืม
ถ้ามีคนถามว่าทำไมต้องทำกับสหรัฐเอา
อืม
ผลประโยชน์มันเยอะ
ค่ะ
แล้ว 40,000 กว่าล้านเนี่ยเราก็กินเราก็ใช้กันอยู่นะ
อืม
ไอ้ส่วนที่เป็น surplus หรือว่าส่วนที่เราเกินดุลการค้ากับอเมริกาเนี่ยเราไม่ต้องการเสียตรงนี้ไป
ค่ะเพราะว่าทางรัฐมนตรีพิชัยเนี่ยในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าพร้อมแสวงหาโอกาสในการเพิ่มการค้าการลงทุน
ใช่
หลังจากโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งนะคะตอนนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีบอกว่าผมมุ่งงานในต่างประเทศเป็นหลักเพื่อเป็นการเพิ่มการค้าการลงทุนใช้โอกาสเป็นแหล่งผลิตป้อนส่งออกโลกแล้วก็ข่าวดีที่บอกก็คือเดี๋ยวเตรียมจัด5แพ็กเกจใหญ่แจกของขวัญปีใหม่ประชาชนด้วยค่ะ
โอ้ อนุโมทนา
<laughs> เราก็จะ
ดีมาก
อานิสงส์ไปด้วยใช่ไหมคะ
ก็ ให้ก็รับ
<laughs> ค่ะนี่ท่านรัฐมนตรีพิชัยนริพพันธ์เรียกว่า
นี่ดร.พิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
เดินหน้าทำงานต่ออย่างต่อเนื่อง
ขยันมากขยันมากผมเพิ่งโทรศัพท์คุยกันบอกพี่อย่าลืมชาร์จแบตบ้างนะพี่เดี๋ยวแบตหมด
ค่ะ <laughs> หมายถึงแบตโทรศัพท์หรือแบ
ขยันแบตตัวเองแบตตัวเอง
ตตัวเองนะคะแบตตัวเองนะคะแต่ว่าที่เห็นที่
ขยัน
เอฟเฟกต์จากการเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยสิ่งที่จะส่งผลประเทศไทยเรื่องแรกเลยที่เอื้อยเห็นนะคุณโอหมูเด้ง จริงๆหมูเด้งก็ <laughs> พี่เอกเห็นใช่ไหม
<laughs> ใช่ โอ้เห็นสิพี่มีตัวเล็กๆอยู่บ้าน หมูเด้ง
<laughs> หรือว่าพี่ไปต่อคิวดูแล้ว
ยังไม่ได้ดูไม่ถึงขนาดนั้นน่ะแต่ว่าก็อยากอยู่
<laughs>
คือหมูเด้งเนี่ยเป็นการบอกให้เห็นว่าของดีไม่ต้องลงทุนมากนะ
อืมครับ
ค่ะ
แต่ต้องรู้จักที่จะเอามันมาใช้มิติของมันเนี่ย
อืม
เอาเมื่อก่อนเนี่ยพี่ทำสื่ออย่างพวกเราเนี่ย
ค่ะ
แหมต้องแต่งเนื้อแต่งตัวต้องฉากเต็มที่ปรากฏสู้คลิปที่ดิบๆไม่ได้เลย
ค่ะ
คลิปดิบคนดูมากกว่าอีก
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นรสนิยมของคนและความคาดหวังมันต่างไปเพราะฉะนั้นหมูเด้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ ที่สอนเราเยอะ
ค่ะ
อย่าไปหมั่นไส้หมูเด้งเลยเอาหมูเด้งเป็นครูก็ได้
<laughs> อิจฉามากกว่าค่ะพี่ที่อยู่เฉยๆก็มีเงิน 4-5 ล้านมีคนมาให้ตลอดเลย
ไม่หมูเด้งมันก็น่ารักอยู่อ่ะมันก็แก้มสีชมพูใช่ไหมมันก็
ค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ
ดูดิเอ๊ะจะโตขึ้นเยอะนะ
อันนั้นแม่เขานะคะพี่แล้วก็อันนี้
ใช่แต่ข้างๆก็โตขึ้นเยอะนะ
แล้วเขาก็เลือกถูกด้วยนะคะ
หรือแม่ตัวเล็กลง จนหมูเด้งแย่งกินหมด
<laughs> อันนี้แหละค่ะเจ้าหมูเด้งที่ เขาก็เป็นเรียกซุปตาเมืองไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วค่ะพี่เอก
มันทำให้เซเลบริตี้ต้องหลบหมดเลยดูสิเนี่ยดูสิจัดเรียบร้อยเลยกินซะเลยเจ้าหมูเด้งกินดีๆ
ค่ะนี่แหละค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณหมูเด้งด้วยนะคะขอบคุณพี่เลี้ยงหมูเด้งด้วย
พี่เลี้ยงก็ดังด้วยใช่ไหม
ดังๆด้วยค่ะแล้วก็
เห็นว่าเป็น
มีไปรับรางวัลด้วย
<laughs> เข้าพบท่านนายกแล้วค่ะ
เหรอ
อืม
เข้าพบท่านนายก
ครับ
พี่เลี้ยงหรือหมูเด้ง
แล้ว พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยง
แต่ว่าพาหมูเด้งที่เป็นมาสคอตไปก่อนแต่ท่านนายกบอกเสียใจที่ไม่ได้เจอตัวจริง
อ๋อ ไม่ได้เจอหมูเด้ง
<laughs> ยังไปถึงทำเนียบไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้หมูเด้งนี่นายกต้องไปหา
<laughs> ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวมาท่านนายกต้องหาเวลาไป
หมูเด้งมาไม่ได้เพราะเดี๋ยว วุ่นวายกัน
ค่ะ ก็วันนี้คอมเมนต์จากท่านผู้ชมนะคะคุณจักรภพสุดยอดเรื่องต่างประเทศรวมถึงเรื่องภายในประเทศด้วยศรัทธาครับนะคะ
โอ้ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าก็คงจะได้คุยกับพี่เอกกันต่อในสัปดาห์หน้าเพราะว่าพี่
ครับ
ครับ
เอกก็จะมาให้เกียรติมาประจำในช่วงทุกวันศุกร์มาคุยกันหลายๆประเด็นนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณเอกจักรภพเพ็ญแขอย่างมากแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้เรา3คนขอบพระคุณทุกความเห็นเลยนะคะเดี๋ยวตอนเย็นมีรายการสดอีกรอบกับคุณเอกคุณออกในช่วง The Politics ข่าวบ้านการเมืองวันนี้เรา3คนพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ